สวัสดีค่ะ เกลนะคะ เกลเป็นเจ้าหน้าที่บัตรสมาชิกชีววัฒนะโรงพยาบาลกรุงเทพระยองนะคะ วันนี้เกลจะขออนุญาตมานำเสนอบัตรสมาชิกชีววัฒนะค่ะ เราเริ่มใบแรกกันเลยที่บัตรจูเนียร์นะคะ บัตรจูเนียร์ราคาสมัครอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท อายุการใช้งาน สาม ปีกันเลยนะคะ ส่วนลดที่จะได้รับจะได้ส่วนลดค่าห้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ายาและค่ารักษาพยาบาลนะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งผู้ป่วยในและก็ผู้ป่วยนอกเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะสำหรับน้องๆหนูๆนะคะที่ยังฉีดวัคซีนอยู่ เรายังมีส่วนลดค่าวัคซีนให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตลอดอายุการใช้งานเลย แล้วก็นอกเหนือจากส่วนลดค่าห้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับนะคะ เรายังมีส่วนลดค่าห้อง สองพันห้าร้อย บาท สอง คืนให้อีกนะคะ รวมมูลค่าเป็น ห้าพัน บาทค่ะ และยังไม่พอนะคะ ยังมีส่วนลดพบแพทย์ผู้ป่วยนอกให้อีก ห้า ครั้ง ครั้งละ สองร้อย บาทนะคะ รวมมูลค่าเป็น หนึ่งพัน บาทค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตรวจฟันฟรีโดยทันตแพทย์นะคะจำนวน สาม ครั้ง ครั้งละ สี่ร้อย บาทนะคะ แล้วก็ขัดฟันเคลือบฟลูออไรด์ค่ะ ให้ฟรี สอง ครั้งสำหรับน้องๆ หนูๆ กันไปเลยนะคะ มาต่อกันที่บัตรต่อไปเลยนะคะ คือบัตร Value Go ค่ะ บัตร Value Go นะคะ ราคาสมัครอยู่ที่ ห้าพัน บาท อายุการใช้งาน หนึ่ง ปีนะคะ ส่วนลดที่จะได้จะมีส่วนลดค่าห้อง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่ายา ตรวจแลบเวชภัณฑ์และค่ารักษาพยาบาล สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกนะคะ และยังมีชุดตรวจสุขภาพนะคะ มูลค่า หกพัน บาท ให้อีก หนึ่ง ชุดค่ะ นอกจากค่าห้องที่ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอนะคะ ยังมีส่วนลดค่าห้องลดให้คืนละ หนึ่งพัน บาทให้อีก สอง คืน รวมมูลค่าเป็น สองพัน บาทนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนลดพบแพทย์ผู้ป่วยนอกให้อีก สาม ครั้ง ครั้งละ สองร้อย นะคะ เรามาต่อกันที่บัตรที่ สาม เลยนะคะ คือบัตร Prime Platinum ค่ะ บัตร Prime Platinum นะคะ ตัวนี้ราคาสมัครอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท อายุการใช้งาน สอง ปีนะคะ ส่วนลดที่จะได้รับจากบัตร Prime Platinum เนี่ยก็จะมีส่วนลดค่าห้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ายาตรวจแลบเวชภัณฑ์และค่ารักษาพยาบาล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้ทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกเลยนะคะ นอกจากค่าห้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังได้ส่วนลดค่าห้อง สองพันห้าร้อย บาทให้อีก สอง คืนนะคะ รวมมูลค่าเป็น ห้าพัน บาทค่ะ และยังไม่พอนะคะ ยังมีชุดตรวจสุขภาพ Prime Platinum Plus มูลค่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทให้อีก หนึ่ง ชุดนะคะ และวงเงินตรวจสุขภาพเพิ่มเติมนะคะ อีก ห้าพัน บาท รวมมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคะ และยังไม่พอค่ะ ยังมีส่วนลดพบแพทย์ผู้ป่วยนอก สอง ครั้ง ครั้งละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ และตรวจฟันฟรีโดยทันตแพทย์นะคะ มูลค่า สี่ร้อย บาทค่ะ เรามาต่อกันที่บัตรสุดท้ายท้ายสุดกันนะคะ คือบัตร Perfect Diamond ค่ะ บัตร Perfect Diamond อายุการใช้งาน สาม ปีนะคะ ราคาสมัครอยู่ที่ สี่หมื่น บาทค่ะ แต่ส่วนลดที่ได้รับเนี่ยคุ้มแน่นอนค่ะ จะได้ส่วนลดค่าห้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตลอดอายุการใช้งาน สาม ปีเลย และยังได้ส่วนลดค่ายา ค่ารักษาพยาบาลนะคะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งผู้ป่วยในและก็ผู้ป่วยนอกค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของชุดตรวจสุขภาพนะคะ ซึ่งเป็นแบบชุด Perfect Diamond Full Package เลย มูลค่า สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทให้ทั้งหมด สาม ชุดนะคะ สามารถให้คนในครอบครัวเพื่อนๆ หรือว่าคนรู้จักที่เราต้องการดูแลสุขภาพนะคะ ให้มาตรวจได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนลดค่าห้องเพิ่มให้อีกจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือส่วนลดค่าห้อง สองพันห้าร้อย บาทจำนวน สี่ คืนค่ะ รวมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และยังไม่พอค่ะ ยังมีส่วนลดพบแพทย์ผู้ป่วยนอกให้อีก หก ครั้งนะคะ ครั้งละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และยังมีตรวจฟันฟรีโดยทันตแพทย์นะคะ ให้ทั้งหมดจำนวน สาม ครั้ง ครั้งละ สี่ร้อย บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจบัตรชีววัฒนะสามารถติดต่อที่บูธบัตรชีววัฒนะได้ที่ชั้นหนึ่งหน้าศูนย์หัวใจนะคะ เวลาทำการตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งจนถึง ห้าโมงครึ่งของทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ หรือโทรที่ ศูนย์ สาม แปด เก้า สอง หนึ่ง แปด แปด เจ็ด ค่ะ ขอบคุณค่ะ